สนับสนุนโดย AIS 3G
ผมเชื่อว่าคนทุกคนเนี่ยมีความฝัน แต่บางครั้งหลายๆครั้งเขาแค่มีฝันไว้คุยกันสนุกสนุก แต่ถามว่าแล้วทำไมไม่ทำมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะเพราะคุณยังไม่ได้เริ่มทำเลย
อยากรู้ว่าวันแรกที่เอาข้าวที่ตัวเองปลูกเนี่ยมาหุงกินแล้ว
โอ้โหคือฮาทั้งบ้านอะคือเราต้องแจกทุกคนนะมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นข้าวแปลงแรกจากน้ำพักน้ำแรงเราเองอะภูมิใจมาก
รู้สึกยังไง ทีนี้จากที่คิดว่าจะปลูกไว้กินเองแล้วก็อาจจะแจกจ่ายเพื่อนฝูงญาติโยมหน่อยแล้วมันมาพัฒนาเป็นธุรกิจได้ยังไง
พอที่มันเยอะขึ้นข้าวมันเหลือเยอะเกี่ยวข้าวได้ประมาณสัก9ตันอย่างเงี้ยคือมันก็ต้องเอาไปขายอะใช่ไหมครับก็เอาข้าวทุกใส่รถ10ล้อไปก็เป็นครั้งแรกในชีวิตเราที่เราเข้าไปเห็นระบบการซื้อขายข้าวนะครับตามที่ท่าข้าวเนี่ย พอรถบรรทุกวิ่งเข้าไปปุ๊บมีคนกลุ่มหนึ่งเขาเดินมาเสียบข้าวเรา ฟึบเอาไปดู ใส่มือดู
ดอก
ปุ๊บปุ๊บใส่กระด้งดูสีดูอะไรแล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า94บาทคือข้าว1ถังเขาเปลือก10กิโลนะครับ
ตลาดค่ะตลาด
110บาทแล้วทำไมข้าวผมได้แค่94
94แต่เราก็บอกว่าข้าวเราปลอดสารพิษนะขอ95แล้วกันขอมาบาทหนึ่ง
เอาก็เท ไม่เอาก็ทุกกลับ
ไม่ขายก็ทุกไปที่อื่นโอ้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นขอทานตั้งแต่เมื่อไหร่
จากเหตุการณ์นั้นทำให้ได้เรียนรู้เรื่องอะไรฮะ
ผมว่าผมไม่ชอบระบบเนี้ย
ครับ
ผมว่าชาวนาอุตส่าห์ตั้งใจทำนามาอย่างดีดูแลข้าวมา4เดือนทำไมเวลาขายไม่มีกำลังต่อรองอะไรเลยวะผมก็ประกาศท่ามกลางเลยคนกลุ่มเนี้ยนี่จะเป็นข้าวล็อตแรกและล็อตสุดท้ายที่ผมจะทุกมาขายท่าข้าวในใจผมนะแล้วทำไงวะ <laughs> ก็ฝนไปรับเงินมาได้เงินมา 80,000 กว่าบาทผมก็ต้องมาหาวิธีการว่าแล้วจะทำยังไงกับข้าวเปลือกที่เราผลิตได้สำหรับฤดูกาลถัดไปก็เลยเป็นที่มาว่าเริ่มหาข้อมูลว่าขบวนการหลังการเก็บเกี่ยวมันมีอะไรบ้างพอเราตัดสินใจว่าเราต้องสีข้าวขายละถ้างั้นเราตั้งบริษัทดีกว่าไว้ขายข้าวเราเองตั้งชื่อว่าบริษัทมีความสุขแล้วก็ในวงเล็บว่าไม่จำกัดพอตั้งบริษัทปุ๊บก็ทำข้าวเราก็ต้องสร้างแบรนด์ของเราเองชื่อว่าข้าวหอมคุณยาย
เครือข่ายชาวนาที่บริษัทมีความสุขไม่จำกัดสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เรามีอยู่ประมาณสัก 4-5 ไร่นะครับพื้นที่ปลูกประมาณสัก
อือฮึ
50 ไร่นะครับเราก็ตั้งใจจะพยายามสร้างเครือข่ายขึ้นมาให้ได้สักประมาณ 300 ไร่
อือฮึ
เพราะว่าจะได้เพียงพอกับผลผลิตที่เราจะผลิตให้กับผู้บริโภคเราทั้งปีผมจะพยายามให้มั่นใจได้ว่าทุกคนที่อยู่ในกระบวนการของเราตั้งแต่ชาวนาคนงานผมเองผู้บริโภคผมเนี่ยมีการกระจายความสุขอย่างเท่าเทียมกันไม่มีใครคนใดคนหนึ่งเอาเปรียบกันนั่นคือจุดมุ่งหมายหลักในการที่เราตั้งใจจะทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
บริษัทคุณทำตลาดกันยังไงบ้างครับ
โอ้ Facebook ค่ะ Facebook เราเลือกที่จะไม่เข้าห้าง แล้วเราก็จะกระจายความสุขไปให้กับทุกคน โดยเฉพาะคนที่ทานข้าวเราแล้วชอบ สนใจจะเอาไปขายต่อมองเห็นช่องทางเรายินดี ก็กระจายความสุขกันไป เหมือนกับชื่อบริษัทมีความสุขไม่จำกัด
สมมุติถ้ามีมนุษย์เงินเดือนหลายๆคนเขาบอกว่าคุณสองคนทำได้ก็เพราะว่ามีต้นทุนที่พอสมควรเนี่ยฮะแต่เขามันเป็นเรื่องยากมากที่จะเลือกมีชีวิตแบบนี้คุณจะบอกอะไรเขาครับ
ต้องบอกว่าอย่าใช้ความไม่พร้อมเป็นข้ออ้างที่จะไม่ทำรอมันพร้อมอ่ะมันไม่มีวันพร้อมหรอก5ล้านยังไม่พอ10ล้านก็ยังไม่พอแต่ถ้าคุณเริ่มทำอ่ะมันได้นับหนึ่งไม่มีปัญญาซื้อที่10ไร่ซื้อที่ไร่เดียวปลูกไร่เดียวให้ได้ก่อนเราสองคนเนี่ยเราเริ่มจากเล็กๆก่อนแต่เราเริ่มเลยแล้วเราทำเลยเพราะว่าเรารู้ว่าถ้าเกิดเรารอเราคงไม่ได้ทำอ่ะ
อะไรคือความฝันสูงสุดของคุณสองคนนะในการทำนาแล้วก็ทำบริษัทมีความสุขไม่จำกัด
สำหรับผมนะครับผมอยากเห็น เราให้ความสำคัญกับอาชีพเกษตรกรเพราะว่าอาชีพเนี่ยคุณทำคุณไม่มีวันอดตายอาชีพเนี่ยมันไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าอาชีพอื่นเลยเกษตรกรทุกคนเนี่ยผมว่าภูมิใจเหอะคุณเป็นส่วนกำลังขับเคลื่อนที่สำคัญของประเทศ
ภูมิใจ
วันนี้ขอบคุณมากเลยฮะที่เล่าเรื่องราวอะไรต่างๆให้ผมฟังมากมายเลยขอบคุณมากครับ
ยินดีครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มีใครตอบได้ดีไปกว่าตัวคุณเองว่าความฝันคุณความจริงความสุขคุณเนี่ยมันไปด้วยกันได้หรือเปล่า ซื่อสัตย์กับตัวเองเราตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุดฟังตัวเองได้เยอะเสียงเราดังไม่น้อยกว่าเสียงคนอื่น
ผมเชื่อนะครับว่าทุกการเลือกเนี่ยเราต้องเอาอะไรไปแลกและสิ่งสำคัญก็คือความกล้าที่จะตัดสินใจเลือกเส้นทางชีวิตในแบบที่ใช่จริงๆอย่างที่ IDOL ทั้งสองของเราทำในคืนนี้อย่าลืมนะครับถ้ากล้าเลือกคุณก็ต้องยอมแลก
ผมถ่ายหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะมีเด็กคนหนึ่งมันมายืนมองผมอยู่เด็กคนเนี้ย แล้วก็ไปเลยไปตามเพื่อนมาเลยมาชี้หน้าเลยนี่ไงไอ้หม่ำนี่ไงนี่ไงผมว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยที่เขาเรียกแบบนั้นเขาคิดว่าเป็นเพื่อนของเขาอ่ะ